อัปเดตหัวใจสาวสุดฮ็อต เลิกแฟนสองเดือน มูฟออน มีหนุ่มมาจีบหรือยัง ยอมรับว่าเลิกรากันแล้ว เพราะว่าเรานั้นเข้ากันไม่ได้จริงๆ สำหรับอดีตคู่รัก หน่องธนาฉัตรบริรักษ์ และนักร้องนักแสดงสาวแพรวาณิชาภัทร ซึ่งยืนยันว่ารักครั้งนี้เกิดจากปัญหาของคนสองคน ไม่เกี่ยวมือที่สามแม้ว่าเราจะพยายามปรับกันแล้ว แต่ก็ไม่สามารถปรับจูนเข้ากันได้ หากยื้อต่อไปก็อาจจะมองหน้ากันไม่ติดล่าสุดสาวแพรวาก็ได้ออกมาเปิดใจอีกครั้ง พร้อมอัปเดตสภาพจิตใจตอนนี้ว่าดีขึ้นเยอะมากแล้ว ไม่ได้แอบไปร้องไห้คนเดียวแล้ว เพราะในแต่ละวันเวลาคือโฟกัสแค่งาน เหงาๆก็ไปอยู่กับเพื่อน เล่นเกมกับเพื่อน สักวันเขาจะผ่านไปได้ไหม ยอมรับว่าเป็นห่วงสภาพจิตใจอีกฝ่าย แต่เชื่อว่าผ่านไปได้ ซึ่งหนูยินดีที่จะเป็นเพื่อนกับเขามากๆ และคิดว่าในอนาคตอาจจะมีโอกาสกลับมาเจอกัน ทำงานร่วมกันได้อีกครั้ง ส่วนสถานะหัวใจก็ move on ไม่เศร้าเสียใจแล้ว พร้อมเปิดรับอะไรใหม่ๆเข้ามา แต่ต้องขอสแกนดีๆก่อน ตอนนี้ก็ไม่ได้มีใครเข้ามาคุย หรือมาจีบอะไร ยอมรับว่าตอนนี้ตั้งกำแพงไว้สูงมาก รู้สึกว่าตัวเองโตขึ้น และกลับมารักมาแคร์ตัวเองมากยิ่งขึ้น